สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาครับมื้อนี้เฮา ลุงโจ้ ชาแนลครับมาพากิน บะหมี่ ครับ สิว่าผัดไทยก็ได้ครับบะหมี่นี่บะหมี่คลุกนะครับเอ้ยเส้นเล็กคลุกนะครับ ของ มาสเตอร์เชฟ ของเชฟอ้อยครับที่ท้าชิงกระทะท้าชิงเชฟกระทะเหล็กนะครับพี่น้องดูดิ อันนี้ประมาณ3ห่อครับห่อละ20 บาท มีไข่ต้มใบหนึ่ง แล้วก็ เส้นหมี่เนี่ยฮะเส้นเล็กเนี่ย สามทั้งหมดนี่60 บาทครับลูกชิ้น แต่เยอะพอสมควรครับนี่ครับ ทั้งหมดนี่60 บาทครับถือว่าโอเคครับถือว่าพอกินดูดิ นะ มาครับกินเบิ้ง ของเชฟอ้อยกระทะเหล็ก ผู้ท้าชิงกระทะเหล็กครับเขาเรียกว่าบะหมี่แห้ง สูตรจงอางหวงไข่นะวะ ฮะนี่ครับลูกชิ้นกับอะไร ไข่ได้20 บาทพี่ลูกนี่ใคร พอละลูกครับพี่น้องนะ น่ากินน่ากินครับพี่น้องนะ นะ จับไป โอเคครับ นั่นครับ
กินเลยค่ะ
มันมี จับ กินก่อนครับ ไก่ไข่เดี๋ยว กินไก่ไข่ไข่ เช้ากินเข้าไป กินเข้าไปไหมเช้าอันเนี้ย ต้นแต่การนี้60 บาทครับ โอเค กินพอกินเลย ข้าวเย็นไม่ต้อง <laughs> กินถึงเย็นข้าวเย็นไม่ต้องครับ สามห่อ ลูกชิ้นโอเค ขาดไม่คาวอร่อย เหลือไข่เป็นสุดท้าย